ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวตัดผมทุกท่านนะครับผมพี่น้องชาว barber ทุกคนทุกคนนะครับผมสวัสดีช่างใหม่ที่กำลังหัดตัดผมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในคอนเทนต์นะครับผมสอนช่างใหม่ให้เป็นมืออาชีพอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ EP ที่ 4 แล้วผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ที่กำลังจะฝึกหัดตัดผมอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอเคครับผมวันนี้เราจะมาถึง step ที่ 4 นะผมก็คือการ ไล่เบอร์1นะครับผม EP ที่ผ่านมาเราขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาไล่เบอร์1นะครับผมเป็นการไล่เงาเบอร์1นะครับผมอันนี้ผมจะสอนให้ไล่เบอร์1เพราะว่ามันเป็นเบอร์ที่ไม่สั้นไม่ยาวนะครับผมไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับผมเป็นเบอร์ที่พอดีมากนะครับ สำหรับผมนะครับผม หรือว่าถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าใครชอบขาวชอบ อย่างอื่นก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมอันนี้เราจะไถขึ้นประมาณ2 นิ้วนะครับผมประมาณนั้นไม่ต้องไถขึ้นสูงมากนะครับผมมันจะ control ยากนะครับ อันนี้เราก็จะ ไล่ตีนผมให้เป็นเงาเงาซะก่อนนะครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปเราก็จะมีวิธีการเก็บให้มันเงาให้มันเงาให้มันสวย มากกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับเราจะใช้เบอร์1ไล่ตาม เหมือนวิดีโอนะครับผม ไล่เงานะครับ เบอร์1นะครับผมข้างล่างก็จะ พยายามไถๆให้มันชิดหนังศีรษะพอขึ้นไปด้านบนเราก็จะค่อยๆเหินเหินขึ้นนะครับผมหรือว่าไถประมาณ 45 องศานะครับ เห็นไหมครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับผมเหมือนในรูปเราเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเบอร์1เนี่ยจะไม่ขาวเกินไปแล้วก็ไม่ ยาวไม่ดำเกินไปนะครับผมเป็นเบอร์ที่กำลังพอดีนะครับหรือว่าใครจะเอาเป็นเบอร์ 0.5 หรือว่าเอาแค่เบอร์ 2 แล้วก็พอเลยก็ได้นะครับผม ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ออกมานะผมเบอร์1อันนี้ไล่ทรงประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วแล้วเราก็จะมีวิธีการเก็บอีกรอบนึงนะผม ก็ไปเจอกัน EP ต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ